เราได้แต้ม
รวม
แข้งรถได้แต้ม
โอ้โห ขอเสียงปรบมือนะครับสำหรับช็อตนี้นะครับมันจริงๆนะครับ เต็มบล็อก
เราได้แต้ม
เจ้าเตยซัมติงนะครับ
ตองได้แต้ม ตองได้แต้ม
เจ้าเตย
ตำรวจได้แต้ม ตำรวจได้แต้ม ตองได้แต้ม
ไป ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว
ตำรวจได้แต้ม
ไปรู้ไปเลยว่าซ้ายสุดนะเออ โอ้
ตำรวจได้แต้ม
ได้แต้มมีจังหน่อยเร็ว รวม
ตองได้แต้ม ตำรวจได้แต้ม
เจ้าเตยเห็นบล็อก
เสียครับถูกแขน ตองได้แต้ม
โอ้โห โอ้ยไม่โดนหัวออก
ตำรวจได้แต้ม
ออกเลย
ตำรวจได้แต้ม
ปิดอย่าให้มาได้ซ้ายนะปิดไว้
สองได้แต้ม ชลได้แต้ม ชลได้แต้ม สองได้แต้ม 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 ต่อได้แต้ม
ทำไง
ยี่สิบเอ็ดเท่า ช่างรถได้แต้ม
โอ้โห ขอเสียงปรบมือนะครับสำหรับช็อตนี้นะครับมันจริงๆนะครับ นึกว่าเรียบร้อยแล้วก็ยังอยู่นะครับ เจ้าเตยไปหยิบมาจากป้ายโฆษณา เจ้าดีดี้ซัดมายังไงอีก
หัวกล้อง มีตังได้แต้ม เท่า มีตังได้แต้ม สามยี่สิบสอง มีตังได้แต้มยี่สิบสี่ยี่สิบสองเกมเสร็จหลังครับ เปลี่ยนด้าน
ขอเสียงปรบมือ
สโลได้แต้ม เท่า มีตังได้แต้ม เท่า โลได้แต้ม สามสอง โลได้แต้ม เสียครับเหยียบเส้น อยู่ทางได้แต้ม สาม สี่ โลได้แต้ม สาม อยู่ต่อได้แต้ม
ดีดี้นี่มานะครับ
หก สี่ โลได้แต้ม
เปลี่ยนเลย
ห้า จอได้แต้ม หก สำรวจได้แต้ม
เจ้าดีดีนะครับปืนใหญ่ของเจ้าดีดียังปล่อยมาเรื่อยๆฝั่ง
เจ็ด
มา
สำรวจได้แต้ม แปด สำรวจได้แต้ม เจ็ดแปด
ของเที่ยง
สำรวจได้แต้มศูนย์ศูนย์ จอได้แต้ม
เอาละมีตังค์ขึ้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับเซตที่สามเจ้าเสกจะปล่อยของแล้วนะครับ
สองได้แต้ม
ความเก่านะครับยังมีอยู่นะครับไม่ใช่
สำรวจได้แต้ม สอง สองล้วนได้แต้ม
เสกสรรนะครับเช็คออกนะครับ
สองเท่า
เจ้าดีดี
ช่างล้วนได้แต้ม สองได้แต้ม
โอ้ยต้องถึงโรงพยาบาลปะเนี่ย <laughs> เจ้าเตยนะครับเจอปืนใหญ่
เท่า สองได้แต้ม
สวยงามนะครับ สำหรับเจ้าเตยก็ยังยิงปืนใหญ่มาเรื่อย
สาม
มาดิมาดิ
ตำรวจได้แต้ม
นิดเดียวนิดเดียวพ่อ นี่
ตองได้แต้ม สี่ ห้า
ดีสวยเกินไป
ศูนย์ได้แต้ม สี่
ไป พี่เสกเสกมาแล้ว
ศูนย์ได้แต้ม หก
ไปดิเกินไป
ศูนย์ได้แต้ม เจ็ด ห้า ศูนย์ได้แต้ม สลับครับเปลี่ยนแดน
แม่นไว้น้องไปไหนก็ได้ ขวาขวา
พี่ต้องได้แต้ม
ลูกนี้เสกทำไงดี
ดี ศูนย์ได้แต้ม หก
แม่นแม่นแม่นไป บอลโดนะ แม่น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 
พี่เสกมาดิพี่เสกมอไซค์
ครับ ศูนย์ได้แต้ม
ลงคืบกว่า
ออกครับ ศูนย์ได้แต้ม
ไอ้ตาไม่บอกมึงห้าพันใช่ไหม ใช่ไหม
ต้องได้แต้ม
สวยงามนะครับสำหรับเจเสก
ที่สามจังหวัด
ศูนย์ได้แต้ม
ไม่ได้หรอกยังเอาเดียว
มีตังได้แต้ม สิบสาม
ดูดู ดูท่ายนะ ดูท่ายนะไปไปไปไอ้ดีออก
เราได้แต้ม
เฮ้ยดีออกดิ เออโดเสิร์ฟโด
เจ้าโดโดนะครับโผล่ลงมาแล้วนะครับ เสียงประเมินนะครับให้เจ้าโดโดด้วยนะครับ
สิบสี่แปด
สวยโดสวยโด เรียแพ้
ยังอยู่นะครับ
ตังได้แต้ม เก้าสิบสี่
เรียบร้อยเจ้าโดโด้นะครับได้ลูกหนึ่งนะครับที่ลงมานะครับ
แต้มสิบห้าแปดเกม ไปดูสนามครับสรุปผลการแข่งขันเจ้าบอลชนะสองต่อหนึ่งเซตสะบัดมือครับ
ในที่สุดก็ท่านต้านความสดไม่ไหวนะครับ ทางด้านมีตังเจ้าเสกก็ไม่ได้พักนะครับก็เลย เลยนะครับความ